สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ขณะนี้บุญผลาอยู่นาวังคำชนเนาะ ครับกำลังสิสอบถาม ข่าว ข่าวของ คุณนายครับผมคุณนายลูกสาวหล่าปู่หลุบนั่นแหละครับผม อัน คุณนายว่างหันบ่ได้ยินเสียงอีหลีผมสลับเครื่อง ไทยเครื่องนี่บ่ได้ยินเสียงก็เลยสลับเครื่อง โอ้ฮัลโหลได้ยินบ่บัดนี้ เอา ฮัลโหล เอาบ่ได้ยินอีหลี เครื่องที่สองก็บ่ได้ยินอีหลี มันเป็นหยังนี่ ฮะ
เอาเขาอีกเครื่องนึงเอาเขาอีกเครื่องนึงของสุดท้ายก็ได้
โอ้เออ
เอาเขาอีกเครื่องนึงของ
เออได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว คุณนายเอาก็เข้าใกล้ๆนะ ได้ยินแล้ว
ใกล้ๆกันนี่ล่ะ มันจะกินโควิดใกล้ไรน่ะ
<laughs> ป๊าดเป็นไปได้จังไดนี่แหม โทรศัพท์สลับสองเครื่องเอา คือแน่นอนแต่ว่าคุณนาย สุดยอดเอาซ้ำเท่าที่ได้เนาะ เป็นจังไดอยากถามข่าวหลังหวยออกถือบ่ทั้งนั้นน่ะ ทั้งนี้สุยไหม
เออก็พอได้กิน ก็พอได้กินได้ทานนี่ล่ะ
เต้โอ้
พอได้กินปลาทูปู ปลาทูปูเค็มกินนี่ล่ะ
อ๋อครับ <laughs> แต่ว่ามีอยู่เด้อัน79ที่ว่าอัน
FC ผู้หมาน
มัน มันเสียน มันสิออกคืองวดอัน779ว่าซั่นคุณนายว่าจังซี่เออ
แม่นคุณนายก็บอกว่ามันออก
น้องว่าจังซี่อยู่ในคลิปนั่นน่ะ
779
อืมจ้า
นั่นล่ะ
อันแล้ว อืม
บัดนี้คุณแนวคุณนายให้ฟันแปดหลายกว่าฟันเจ็ดเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็บอกอยู่เนาะว่า87ข้างล่างพอเอา70มาพอยุ่งเจ็ดมันขึ้นบนขึ้นล่างบ่นายก็ว่าอยู่เนาะว่าเจ็ดมันจะดึงกันอยู่บ่เนาะ
อืมครับ ครับ
คลิปมื้อเช้านี้เนาะ
ครับแม่น
ประมาณนี้ล่ะ
ครับ
FC ก็คือบ่ว่าให้ดอกตี้เนาะ
เออ FC ก็จะว่าเถอะเนาะมัน
เพราะว่าถ้า FC รู้ทางเลขพอ FC จะซื้อถูกต้อง
อืมครับ
พออยู่ ที่พอ
อืม
ให้เก่าต่องวดน่ะคือมันอยู่แล้วเนาะพอบ่มาย้ำเนาะ
อืมครับ
แม่นบ่
ครับ
แม่นตอนเรามาให้ต่องวดคือเก่าเนาะแม่นบ่
ครับ
คือเก่า บัดนี้เราบ่มาย้ำอีกคุณนายก็คิดว่ามันเปลี่ยนแล้ว
อืม อืมครับ
ที่ไหนได้บัดนี้มันอยู่
เออสุดยอดเลยครับซ้ำ
แต่คุณนายแฮงรู้ให้เป็น78จ้ะ
นี่ได้ยินว่าคุณนายถือนี่ก็ดีใจคักแล้วครับผม
ไปทำบุญนี่ล่ะจะไปทำบุญล่ะก็บอกว่าจะไปทำบุญ
เออนั่นแหละอันก็บอกพระอาจารย์ บอกพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ดีใจเด้ <laughs> เล่าหน้าบานว่าสันตัว
แต่คุณนายบอกแล้วว่าแต่คุณนายบอกแล้วว่าจะจัดให้แบบงามๆก็งามปานนี้ตัว
เออครับ เออครับเนาะงามคัก
เอาจังไดดี
งามแล้วงามคักงามแน่ไม่เหมือนใครพุ่นแล้ว
ไม่เหมือนใครไปฟังคลิปตอนเช้าแม่
เออแมน
ไม่เหมือนใคร
แมนครับ
ฮัลโหลผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวโทรกลับเด้อผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรหาแป๊บนึงเดี๋ยว โอ้คนดังเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> อัน เออโอ้ยว่าสิถามอันสีแดงมรกตที่ อันน้องมาเมื่อนั้นเห็นอยู่ไสก่อเห็นอยู่หม่องใด ต้องอยู่แถวๆนี่ล่ะแถวนั้น
มาถามหยังออกอากาศ
เออเนาะบ่ออกอากาศเออบ่เป็นหยังเออบ่ออกอากาศดอกเออบ่ถามออกอากาศดอกเอาเรื่องหวยเฮา
มาถามหยังออกอากาศจะไปหาพระอาจารย์อยู่เดี๋ยวจะชี้ให้เบิ่งดอก
เอา เออครับผมโอเคครับผม เออแม่นอัน เอาหวยเฮาต่อบัดนี้ อัน คุณนายว่าสิถวายพระอาจารย์พระอาจารย์แล้วดีใจสิถวายเท่าใดก็ว่า
ถวาย10,000 ค่ะ
อุ้ยอนุโมทนาสาธุครับผม
10,000 บาทจ้ะ
อนุโมทนาสาธุบุญครับผมพระอาจารย์แล้วดีใจตัว คุณนายถือเลข แล้วก็
ก็บอกอาจารย์ว่ามื้อนั้นว่าจะถวาย10,000ให้ค่าหลังคาค่าสังกะสีเลยค่ะ
อ๋อครับแมน
บอกพระอาจารย์ล่ะ
แมนเนาะหลังคาสังกะสีนี่แหละอัน ปูกับยานี่เนาะมือนั่นเนาะสีใส่หลังคาเปลี่ยนสังกะสีให้ยา ให้ปูให้ยา
จ้ะ
อัน
จังใดก็อย่าด่ากันเด้อ FC เอ้ยเพราะว่าออก79บ่แม่น78
แมน FC ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ห้ามด่ากันเด้อเพราะว่า คือ คุณนายเล่านี่รู้หลักแล้วรู้หลักว่าต้องซื้อขึ้นซื้อลงเห็นไหม บาดนี้พอปูกันในความฝันนั่นเนาะที่คุณนายย้ำว่า มันสิมาคือเก่าเด้มาคือกันกับงวด779นั่นแหละมาอีหลีครับ มาแท้มาว่า มาคือกันกับงวด779ท่านผู้ชมหรือว่า FC ทุกท่านก็คือสิได้ยินเนาะ ว่ามันสิมาคือกันกับงวด
ค่ะ
779ครับผมเพราะว่า779นี่ก็มีอยู่ในคลิปอยู่ครับผม
แม่น แม่นหมาย ถึงว่าเพิ่นไปออกไปให้เราไงเพิ่นจะไปออกไปให้เรามานี่
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
บาดนี้พอหวยออกปั๊บผมก็ไปฟังคลิปอีกเด้
อันงวดหน้า
คุณนาย ก็เข้าไปในฟังในคลิปก็โอ้ยมีอีหลีมันสิมาคืองวด779เด้อนั่นว่าอยู่
อ่า แม่น งวดหน้าเอาไหมพองวดน่ะมื้อแลงนี่พอมาให้ต่องวดไว้อยู่แล้วตัวหนึง
อืมจ้ะ เออจ้ะ
บ่ต้องเปลี่ยนนี่เราบ่จำก็บ่ต้องเปลี่ยนเก่านะ
จ้ะ เออจ้ะ
งวดที่แล้วเรามาต่องวดเก้าเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้มาย้ำ
อืม เอาจังอัน
ไปเอาต่องวดก็เอาขึ้นสุดท้ายเลย
จัง จังผู้วิ่งลูดวิ่งหานี่มันได้บ่แบบนี้ได้บ่หามันมีอยู่ข้างบนตัวหนึ่งเด้
เพราะว่า ได้วิ่งหานะได้เพราะว่าหารอยู่หลักร้อยได้อยู่แล้ววิ่งบนวิ่งล่างได้
เออน่ะได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าตอนแรกก็ว่าหาเนาะหามาแน่นอน
แม่น
จ้ะ
แม่น
นี่ล่ะหนึ่งหม่องสิได้เงินเนาะ
แม่น แม่นแล้วก็มาบอกฟันแปดวันนี้หลังๆมาผู้ใดอยาก
จ้า
ฟันเจ็ดก็ฟันได้ก็บอกตรง
จ้า อืม
อยาก
จ้า
ฟันได้ฟันแต่ว่าให้เน้นแปดเน้นมันเป็น79มันบ่ได้เป็น78อัน
เออ จ้า เออจ้า
คลิปหน้านั้น FC ต้องจำทางเลขพอไว้ว่ามันจะขึ้นจะลงแต้มหนึ่ง
จ้า อืมเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามเรื่อยๆ
เพราะว่าคุณนายนี่
ก็สิรู้เนาะว่า หรือว่าผู้ใกล้ชิดนี่ของคุณนายสิฮู้ว่า ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งจ้า
ได้หมดค่ะ แม่นผู้ใกล้ชิดคุณนายได้หมดทุกคนเลยค่ะ
เออจ้านั่นแหละ
คนรอบข้างคุณนายได้หมดเลยจ้ะได้หมดทุกคนเลยค่ะ
จ้า จ้าโอ้ดีใจนำจ้า
คนรอบข้างได้หมดทุกคนเลย
จ้า
ค่ะ
แต่ว่าคนรอบข้างก็สิบ่ถูกหลายซ้ำคุณนายดอก เพราะว่าทุนก็สิบ่หลายอืม
แม่นคนรอบข้างบ่ถูกหลายตามคุณนายดอกแม่น
จ้า ใจ
คุณนายบ่ขอ บอกว่าหลักใดแล้วกันขอแต่ว่าได้กินได้ทานเนาะ
อืม เออจ้าแม่นโอ้ดีใจครับผมนี่ก็โอเคแล้ว
บ่ บ่ขอเปิดเผย
จ้าแม่น นี่ก็ดีแล้วจ้า
จ้ะ จ้ะ
คันเว้าหลายไปก็ว่า
จ้ะ
ก็สิว่าขี้คุยโพดอืมคันว่าบ่ถูก
แม่น
ก็บ่เป็นไปบ่ได้ลูกสาวปู่หลุบต้องถูกอยู่แล้ว
ปกติว่าให้87เอาเลขออก79ถูกแล้วเขาก็สิมาด่าอีก
เออนั่นแหล้ว เออนั่นแล้วนั่นน่ะมันก็สิมีความจังซี่ล่ะก็คือเอาเป็นกับเอาบ่เป็นเนาะคือว่าจังใดล่ะ
ถ้า
ถ้าเพิ่นบอกตรงๆหลายมันก็ผิดศีลเพิ่นเด้พูดถึงว่าเทพนี่ก็ได้
ถ้าเบิ่งคลิปตอนเช้า แม่น
ถ้าบอกตรงโตเลยนี่คือมันผิดศีลเพิ่นคือกันจ้ะ
แม่น ถ้าฟังคลิปมื้อเช้านี้คักๆเราจะซื้อถูก
อืมจ้ะ
ถ้าคนที่ฟังคลิปวนไปวนมาฟังคุณนายเว้าน่ะจะซื้อถูกเลยเพราะว่าเลขมันจะมีแค่78
อืม อืมจ้ะ
79 70แค่นั้น
อืมจ้ะ
88 77แค่นี้
เออจ้ะแม่นบ่หลาย70ว่าถึง70มันไปออกเลขท้ายสามตัว
แค่
970ถ้าผู้ใดซื้อลอตเตอรี่มีเก้าติดก็ได้เนาะ
แม่น แม่น
นั่นนะจ้ะ ก็ขอภาวนาให้ลอตเตอรี่ที่ผู้เขาเจ้าซื้อ70ให้มันมีเก้าเนาะ
แม่น
หลักร้อยนะจ้ะ
แม่น แม่นเพราะว่าเป็นจังได๋พ่อก็บ่ทิ้งลูกอยู่หรอก พ่อบ่ทิ้งลูก
จ้ะ จ้ะ บ่ถิ่มลูกสาวหลาเนาะ
จ้า ก็บอกแล้วว่าพ่อฮักลูกสาวหลา
เอ้ยก็ว่าอยู่
เดี๋ยวก็รู้จะจัดให้สวยก็บอกแล้ว
เออนั่นแล้วโอ้ยสุดยอดว่ะ ฮักลูกสาวหลายหรือยอมรับเลย อืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวก็รู้ ว่าพ่อฮักส่ำใดเดี๋ยวก็รู้ก็บอกแล้วได้มื้อนั้น
เออ เออนั่นแหละ เออจ้ะ
ก็บอกแล้วว่าพ่อสามารถนี่เคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวได้ตลอด
จ้ะ
24จนกว่าเลขออกแล้วก็ยังบอกอยู่
อืม อืม ตอนนี้กำลัง ผมกำลังย่างวนๆไปรอบๆของวังครับผม ย่างไปรอบๆพาชม FC ชม บายศรี จ้ะ พญานาค เก้าเศียร
FC FC ผู้ใดอั่น FC ผู้ใดหมานหลักเจ็ดแดเนาะบางคนก็บ่มักแปดอาจจะมักเจ็ดอาจจะมีหมานแดก็แสดงตัวนะแสดงรูปหัวใจขึ้นมา
เออจ้ะ
แต่คันผู้ใดสิด่านี่ก็ถอยห่างออกไป
<laughs> โอ้ยเนาะ
แต่ว่าในแชทนี่เพิ่นเข้ามาแสดงตัวหลายแล้วเด้นี่ว่าเพิ่นได้เจ็ด
เออ บาดนี้ขออนุญาตเอ่ยถึงลูกสาว
คือ
ปู่องค์ดำเนี่ยเนาะเราให้15เนาะก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอานั่นก็
จ้ะ จ้ะ
15กับ51เขาอันแม่นบ่ตั้งแต่เฮาประชันกันเนาะ
จ้ะ
ลูกสาวสองลูกสาวประชันกัน51
จ้ะ
15มันเต็มแล้ว บาดนี้ก็ผู้อันนี้แน่ก็ซื้อลงเนาะเพราะว่าปู่องค์ดำแล้วก็เอาลงแต้มหนึ่ง14ก็ถือคือกันเนี่ยน่ะก็ได้ถือคักถือเนี่ย <laughs> เนาะ
จ้ะ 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 จ้ะจ้ะ จ้ะ
ซื้อจังไดซะมาถือกแท
ต้องรู้ทาง้รู้ทาง
อือ ซะมาบ่บอกกันแหน่ ถือกแท้ <laughs> ถือกแท้ถือกว่า
เลขพอมาตอนแรก155อารมณ์กระทุกอีกนะ14เห็นปะ
เออ อืมจ้าเออนั่นแล้ว
ไม่รอด ไม่รอด
อืมจ้า
14ก็ไม่รอด
จ้า
มันเนี่ย
อืม
แล้ว FC คนไหนถ้าติดตามอีหลีเนี่ยจะรู้ว่าเลขมาตรงงวดเนี่ยจะบ่พลาดงวดที่แล้วพอให้8งวดนี้พอให้9ให้ 9แล้วพอจะบ่มาย้ำเบิ่งเลขตรงงวดพอเป็นหลักไว้บัดนี้พอจะบ่มาย้ำอีกเนาะ
จ้า จ้า อืมจ้า จ้า จ้า จ้า
นี่พอจะมาย้ำใหม่คืนสุดท้าย
ส่วนข้อพญานาคหม่องนี้พอดีกล้องสาดมาพอดีเนาะสิ้นเดือนช่างเพิ่นสิมาเริ่มเฮ็ดงานนายช่างบ่ว่าง
จ้ะ
สิ้นเดือนนายช่างเพิ่นสิมาเริ่ม
จ้ะ
นั่นล่ะก็พอดีกล้องมาพอดี ก็ดีใจนำ
จ้ะ
นั่นล่ะ
จ้ะ
ถืกได้นี่ถือว่าถืกเพราะว่า1551มันซื้อบ่ได้ก็ซื้อลงแต้มหนึงเพราะว่า อันปู่องค์ดำเนาะขออนุญาตเอ่ยถึงเพิ่นแหน่เพราะว่า เพิ่นบอกว่าก็ให้ซื้อลงเอากับ14ก็เท่านั้นตัวเนาะนั่นล่ะ บาดนี้
จ้ะ
ลูกสาว
เพิ่นหลายบ่ล่ะถามข่าวเพิ่นบ่
บ่ทันได้ถามอยู่ แต่ว่า
ถามข่าวเพิ่นเพิ่นได้หลาย
นี่ล่ะหลังจากกันคุยนำลูกสาวหลาแล้วก็สิทักไปอยู่ดอกว่าท่านได้ทักกันเยอะจ้ะ นั่นล่ะก็ดีใจนำที่ถือกครับผม
ถามข่าวเพิ่นดู
นั่นแหละครับผมก็เล่าก็ให้ถือกได้ล่ะ
ถามข่าวเพิ่นแล้วส่งข่าวแล้วเพิ่นหมานหลายบ่เพิ่นหมานหลายบ่
<laughs> แต่ว่าทุนเราบ่ก็คือว่าหลักทุนเราบ่หลายคือของลูกสาวหลา จ้ะก็สิบ่
เฮ้ยลูกสาวหลาพอให้บ่ไว้หลายเนาะ
จ้ะ
ลูกสาวหลา
จ้ะ
ลูกสาวหลาพ่อก็ให้มาไว้หลายแล้ว
จ้ะ
ก็บอกแล้วว่าจะจัดสวยๆให้ถ้าจัด
จ้ะ
ก็บอกแล้วว่าซื้อหลัก7หลัก8เจ้ามือหัวแตกโลดได้ก็ยังบอกอยู่
จ้ะเนาะแม่น พ่อปู่
หลักห้าบ่ขายขายหลัก8ให้เจ้ามือหัวแตกโลดคุณนายก็ยังว่าอยู่
จ้ะแม่นอีปูแล้วอันอีพ่อปู่แล้วจัดให้ จัดให้ลูกสาวหลา เข่งๆเลย
แม่น พอแล้วหักลูกหักหลานตาเพิ่นหลาน
จ้ะ จ้ะ
งวดหน้างวดหน้าไหม
แม่นงวด
ผู้ทางแล้ว
เนาะเนาะ FC ครับผมครับก็ดีใจนำอันส่งข่าวไปนำถึงผู้ที่ถืกเนาะส่วนผู้ที่บ่ถืกก็คิดว่าก็มีเป็นบางส่วนอยู่แล้วก็อย่าเสียอกเสียใจเอางวดหน้าติดตามลูกสาวหลาปู่หลุบไว้เด้อพี่น้องเด้อบุญผลา พาโชคไว้ก็สินำเสนอตัวเลขดีๆงามๆให้พี่น้องซื้อขึ้นซื้อลงอีก
แม่นถ้าเคยจะจุดพอได้แล้วนี่จะซื้อเป็นจะซื้อเป็นเลย
ครับ
จะซื้อเป็น
ครับ
เพราะว่าเลขพอจะขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อยู่ไหนเนาะ
ครับ
โอ้บ่อยากให้เบิ่ง
เออครับ
บ่ได้ออกอากาศเนาะ
เออออกอยู่เด้นี่ตอนนี้ออกอยู่ก็ย่างรอบๆไปนี่ล่ะแต่บ่เอา
บ่แม่นแต่ว่า
ออกอยู่
แต่ว่าคุณนั่งบ่ออกเนาะ
เออแม่นคุณนายบ่ได้เอาหน้าออกจ้าผมเอาบรรยากาศรอบๆครับผม อ๋อ บ่
น้ำจิ้มก่อนเนี่ย
เออ มันขาวๆมันขาวโพดมันอันเหลียวบ่เห็น เออเหลียวบ่เห็นขาวโพด ขาวโพด
เอาน้ำจิ้ม
โอ้อัน
จะไปเห็นยังหลาย
โอ้
เอาน้ำจิ้ม
โอ้จ้า เออเออเออโอ้จ้าจ้า
เอาน้ำจิ้มพ่อ
เออเออโอ้จ้าโอ้ดีใจนำครับผมดีใจนำ ครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ครับผมดีใจนำหลายๆเลยแหละ ตอนนี้ ก็ บุญผลา พาโชค ก็ ท้ายนี้คุณนายสิมีหยังเว้ากับ FC บ่
อยากให้ FC อย่าเพิ่งด่าคุณนายเด้อให้ FC น่ะรู้ทางพ่อปู่ก่อนเราจะซื้อถูกคือคุณนายนี่ล่ะ
จ้า
คุณนายนี่รู้ทางแล้วว่าขึ้นว่าลงจังซี่
จ้า
คุณนายก็ซื้อถูก
จ้า
ที่ถ้าติดตามจริงๆแล้วจะรู้ว่าเลขพ่อน่ะซื้อง่ายคือบ่ต้องหลายตัว
จ้า
ตัวฟันน่ะคือมื้อเช้านี้ถ้า FC ผู้ใดฟังคลิปตอนสรุปเลขมื้อเช้านี้
จ้า
จะซื้อเลขถูกจะซื้อเป็น
จ้า
เพราะว่าคุณนายก็เว้าวกไปวนมามันก็มีบ่หลายตัว
จ้า
ก็จะซื้อเป็นก็จะนั่น
จ้า
ให้ FC ฟังคักๆแล้วก็ทำความเข้าใจซะก่อนแต่ว่าก็อย่าเม่นมาด่าเด้อจังไดก็ได้
เออจ้าแม่นอ้าว
เนาะ งวดหน้าเอาใหม่
จ้า
งวดหน้าเอาใหม่
สุดท้ายนี้ก็จะบุญผลา พาโชคก็สิจบไว้หน้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่าคำชนเนาะครับเนาะ ก็คือตามที่คุณนายได้เว้าไปนั่นล่ะเนาะลูกสาวหลาปูลุบเว้าไปก็ว่าอย่าเคาะอย่านี่กันเนาะก็คืองวดหน้าเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจกันก็ดีใจนำสุผู้สุคนที่ถืกแล้วก็รู้สึกเสียใจอยู่กับผู้บ่ถืกแต่ว่าก็ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะสักมื้อหนึ่งก็คือสิเป็นของเฮาดอกครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณลูกสาวหลาปูลุบหลายๆครับผม ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับครับครับโอกาสหน้ากระจังสีรบกวนไหมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับก็ชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ของวัดป่าคำชนกันพอสมควรครับผมคลิปหน้าก็คอยชมกันใหม่ครับคอยพอกันใหม่ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเนาะครับ เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ